สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับยังจำนักเตะคนนี้กันได้อยู่หรือเปล่าครับเมสันกรีนวูดครับตอนนี้เนี่ยศาลพิจารณานะครับต่ออายุประกันกรีนวูดเนี่ยในสัปดาห์หน้านะครับเอาแล้วครับยังไม่จบไม่สิ้นสำหรับคดีของเมสันกรีนวูดเรานะครับ ศาลอังกฤษครับเตรียมเปิดการพิจารณาคดีของเมสันกรีนวูดครับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสัปดาห์หน้าเพื่อพิจารณาการอนุมัติให้ขยายระยะเวลาการประกันตัวออกไปนะครับ ดาวยิงวัย ยี่สิบ ปีครับโดนจับข้อหาข่มขืนละเมิดทางเพศและขู่ฆ่าครับจนเป็นข่าวโด่งดังเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาทำให้เขาเนี่ยโดนตัดออกจากทีมทันทีโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยให้เขาเนี่ยประกันตัวยาวจนถึงช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ การพิจารณาของศาลวันพุธหน้าเนี่ยจะเป็นแบบปิดซึ่งคาดว่ากรีนวูดเองเนี่ยก็จะไม่ได้เดินทางไปรับฟังคำไต่สวนแต่อย่างใดนะครับ เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมของอังกฤษครับเผยว่าเราได้ยืนยันได้ว่า คำร้องขอขยายระยะเวลาการประกันตัวก่อนตั้งข้อหาเนี่ยจะได้รับการพิจารณาในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อื้อหือ ก็จะกลายเป็นคดีที่ยืดเยื้อและยาวนานอีกแล้วสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับโอ้โหซอหมดอนาคตการเป็นนักเตะไปแล้วนะครับก็สงสารอนาคตจริงๆผมในในฐานะของผมนะผมเสียดายฝีเท้าของนักเตะคนนี้มากนะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่โอ้โหเล่นได้ทั้งสองเท้านะถือว่าเล่นบอลได้ดีมากๆแต่ต้องมาเสียอนาคตกับเรื่องแบบนี้นะครับโอ้โหจนเป็นข่าวโด่งดังในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาสำหรับเมสันกรีนวูดครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับนักเตะคนนี้เมสันกรีนวูดครับยังจำกันได้อยู่หรือเปล่านะครับอืมตอนนี้ก็คดียืดเยื้อออกไปครับไม่จบไม่สิ้นนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับอนาคตของเมสันกรีนวูดแต่ในแมนยูตอนนี้คือโอ้โหทั้งทีมนี่ก็ ลำบากมากๆครับแต่ตอนนี้ยิ่งเมสันกรีนวูดเป็นแบบนี้อีกนะครับยิ่งไม่จบไม่สิ้นสำหรับคดีของเขานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ